แอนโทเนียสวยสร้างเรื่องแฟนนางงามโฟกัสผิดจุดได้เลขเด็ดเพียบ ตั้งแต่กลับมาถึงประเทศไทยก็ไม่เคยหยุดพักเลยจริงๆสำหรับแอนโทเนียโพซิ้วรองอันดับหนึ่ง มิสยูนิเวิร์ส 2023 ที่ช่วงนี้ฮอตมากๆไปไหนก็มีแฟนคลับโอบอุ้มเสมอ ล่าสุดแอนโทเนียสวยพุ่งสร้างเรื่องอีกแล้วกับเซตภาพใหม่ถ่ายคู่กับพี่วินมอเตอร์ไซค์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง signature เมืองไทยไม่แพ้รถตุ๊กๆเลย นอกจากความสวยของแอนโทเนียแล้ว เหล่าแฟนนางงามหลายคนก็ต่างโฟกัสเลขเสื้อพี่วิน และป้ายทะเบียนรถอีกด้วยหลังจะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงงวดที่จะถึงนี้ รอบนี้ยังไงดีคะ เทหมดหน้าตักไหม 42 มาแน่ -42 ต้องมานี่ว่า 1,224 ทะเบียนที่ติดต้นไม้ 5,555 ใครเห็นทะเบียนติดต้นไม้บ้าง 12 27 1000 ดอกจัน 1555